ค่ะ หลังจากเรารู้ตำแหน่งเขียนคิ้วไปแล้ว เราก็จะมาลองเขียนกันเลยนะคะ พี่เจี๊ยบจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของไดโซนะคะ หกสิบบาทนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ พอดีที่แถวบ้านเขาสร้างคอนโดเนาะ เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็เราจะลากจากท้องคิ้วด้านล่างไปก่อนนะคะทุกคน เราใช้วิธีใช้มือดึงช่วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้หนังคิ้วตรงนี้มันตึงนะคะ เราจะได้เขียนได้ง่ายนะคะ เราจะใช้ลากท้องคิ้วนี้ก่อนนะคะ ลากจากท้องคิ้วไปหางคิ้วด้านล่างนะคะอ๋อ เราก็วัดจากที่เราวัดไปเมื่อกี้เนาะ นี่คือหัวคิ้วนะ พี่เจี๊ยบยังจะไม่แต้มตรงหัวคิ้ว ก็คือพี่เจี๊ยบจะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่นั่นก็แต้มจุดเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็พี่เจี๊ยบก็ลากจากกลางคิ้วไปหางคิ้ว ลากขึ้นไปนะคะ ลากไปก่อนนะคะ เรายังไม่วัดจุดโก่งของคิ้วก็คือตรงนี้นะคะ จุดโก่งของคิ้วของพี่เจี๊ยบก็คือขอบตาดำโอเค เราก็จะลากท้องคิ้วจากกึ่งกลางคิ้วไปก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่เจี๊ยบก็จะได้ละ แล้วพี่เจี๊ยบก็จะลากจากข้างบนนะคะ ตรงกลางคิ้วลงมาทบกัน หลักการเขียนคิ้วเราก็คือแค่เชื่อมต่อจุดนะคะ ที่เรามาร์กเอาไว้ อ่า อันนี้นะคะ แล้วพี่เจี๊ยบก็เขียนพี่เจี๊ยบจะลากจากกึ่งกลางคิ้ว โอเค ไม่ยากนะคะทุกคน วัดตรงนี้เป็นหัวคิ้ว จุดโก่งของคิ้วแล้วก็หางคิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมได้นะคะ หางคิ้วเราเขียนไปก่อน
การเขียนคิ้วไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะทุกคนมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเราเขียนไปเลย ตรงนี้เราก็จุดเอาไว้เนาะที่พี่เจี๊ยบบอกเนาะเนี่ยจุดเอาไว้ก่อน mark ไว้ แต่เวลาการเขียนคิ้วเราจะไม่ลงหัวคิ้วเข้ม
จะมาวัดดูว่าโอเคไหม หัวคิ้ว จุดโก่งของคิ้วก็คือขอบตาดำนะคะ ขอบตาดำ แล้วตรงนี้ก็หางคิ้ว โอเค เราเสร็จจาก คิ้วที่เราวัดแล้ว แล้วเราก็สร้างโครงแล้ว ต่อไปนี้เราก็ใช้แบบฝุ่นนะคะ พี่เจี๊ยบจะใช้ แบบฝุ่นนะคะ มาระบายถมลงไปนะคะ พี่เจี๊ยบจะเลือกสี กลางนี้นะคะ เราก็จะระบายไปตรงกลางนะคะ เรายังไม่ระบายไปหัวคิ้ว ระบายตรงกลางคิ้วก่อน นะคะ แล้วถ้าเราอยากจะระบายหางคิ้ว เราก็เอาใช้สีเข้ม พี่เจี๊ยบใช้จุดสี สุดท้ายนี้
โอเค ส่วนหัวคิ้วพี่เจี๊ยบใช้สีอ่อนสุดเลยนะคะ สีอ่อนสุด ค่อยๆปัดค่ะ เนาะเวลาเขียนคิ้วเราหัวคิ้วเราลงเบาๆนะคะ ทุกคนเบาๆเราจะไม่ใช้ เข้มเพราะว่าการลงคิ้วเข้มมันจะทำให้หน้าเราดูดุ ส่วนความหนาของคิ้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะอย่าให้คิ้วมันชนกันนะคะโหงวเฮ้งจะไม่ดีค่ะ นี่ค่ะไม่ยากเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเขียนคิ้วข้างหนึ่งระหว่างเขียนกับไม่เขียนนะคะ แล้วก็มาวัดดูนะคะว่ามันพอดีไหม นี่เห็นไหม หางคิ้วหัวคิ้วแล้วก็ จุดโก่งของคิ้วนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะอีกข้างหนึ่งเราก็จะมาเขียนอีกข้างหนึ่งเนาะพี่เจี๊ยบก็จะลากที่ท้องคิ้วเหมือนเดิมค่ะเราดึงช่วยนะคะ
ใครที่ตรงนี้เข้มอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องลากถึงหมดนะคะ ลากกลางคิ้วไปนะคะ แต่ของพี่เจี๊ยบมันไม่มีคิ้วเลย พี่เจี๊ยบก็ลาก เยอะนิดนึง ใครที่ไม่มีคิ้วสามารถลาก ไปถึงขอบได้เลยนะคะ ข้างบนเราก็กลางคิ้วเราลากมาก่อนนะคะ บางคนบอกโอ๊ยพี่เจี๊ยบทำไมเขียนง่ายจัง คือพี่เจี๊ยบฝึกนะคะ แต่ก่อนก็เขียนไม่ได้อย่างนี้ เราต้องใช้วิธีการฝึกเขียนทุกวันนะคะ เหมือนเราฝึกวาดรูปนะคะทุกคน อ่ะ พี่เจี๊ยบก็จะจะกะได้อยู่แล้ว พี่เจี๊ยบก็รู้ว่าระดับคิ้วของตัวเองอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จุดโก่งพี่เจี๊ยบก็จะรู้อยู่แล้วว่าอยู่ประมาณขอบตาดำอย่างเงี้ยค่ะ พี่เจี๊ยบก็เขียนไปเลยนะคะ
อ่าส่วนใครไม่รู้ ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนก็วัดอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ มองตรงนะคะขึ้นไปนี่ค่ะอาจจะเอียงมานิดนึงก็ได้ถ้าใครชอบให้มันโก่ง อ่าเยอะไปอีกหน่อยก็ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง มิลนะคะได้ เมื่อพี่เจี๊ยบได้โครงคิ้วแล้วพี่เจี๊ยบก็จะระบายช่วงกลางคิ้ว กลางคิ้วมาถึงหางคิ้วนี้นะคะ คนเห็นกันเนาะ ส่วนหัวคิ้วพี่เจี๊ยบยังไม่ได้ถมมันลงไป เพราะว่าพี่เจี๊ยบจะ ใช้แปรงนะคะ ที่เขาให้มาเนาะ อีกด้านหนึ่ง ปัด ขนคิ้วให้ตั้งขึ้น นี่ค่ะ เราก็สังเกตว่าหัวคิ้วด้านนี้ยัง ยังต้องมาถึงตรงนี้เนาะ พี่เจี๊ยบจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้สีอ่อนที่ตรงหัวคิ้ว ใช้สีอ่อนลงบริเวณหัวคิ้ว สีนี้ก็บริเวณกลางคิ้วนะคะ ไล่เฉดไปตามที่เขาให้มาเลยค่ะ โอเค เราก็จะได้หัวคิ้ว ปัดค่ะ ค่อยๆถมไปนะคะ หางคิ้วเราก็จะใช้สีเข้มอย่างที่พี่เจี๊ยบบอก นะคะ เวลาปัดคิ้วนะคะ เราต้องจับ แปรงนี่นะคะ หัวตัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไปตามรูปทรงของมันเลยเนาะ ถ้าเราปัดทางนี้เราก็วางมือแล้วก็ปัดนะคะ การเขียนคิ้วขึ้นอยู่กับการจับ อุปกรณ์ที่มันถนัดมือด้วยเนาะทุกคน พี่เจี๊ยบว่าเราฝึกทำทำไปทุกคนก็จะมีความคล่องถนัดนะคะ ก็ดูพี่เจี๊ยบเป็นหลักก็ได้นะคะ มีจับ เอามือแตะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันจะกลายเป็นแบบเป็นการ control มือเราได้เนาะ เออพี่เจี๊ยบว่าจะบอกอยู่ว่าการเขียนคิ้วมันต้อง ควบคุม ควบคุมมือเราเนาะ อย่างไทย
ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ อ่าพี่จะลองแบบเหลาดูเนาะ นี่นะคะ วางมือนะคะ วางมือแบบนี้ เราจะใช้ดินตัวนิ้วนะคะ ดึงช่วย จะใช้นิ้วไหนก็ได้นะคะ พี่เจี๊ยบถนัดนิ้วกลางเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะอืดไล่ลงมา เห็นไหมคะ ขอบมันก็จะคมขึ้น เขียนเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ พี่เจี๊ยบว่ามันก็สวยแล้วเห็นไหมการมีคิ้วกับไม่มีคิ้ว แต่ว่างานจะเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยก็ต้องอยู่ที่การเก็บงานค่ะทุกคน เราก็ถ้าเรายังไม่ชอบว่าตรงไหนมันเข้มไปเราก็เอาแปรงเนี่ย มาปัดทิ้งออกไปก็ได้นะคะ ถ้าเราคิดว่ามันเข้มไปอย่างเงี้ย โอเค แล้วพี่เจี๊ยบก็อย่างที่บอกนะคะ ใช้มัสคาร่าคิ้วเพื่อในการเรียงตัวของคิ้วเป็นเส้นสวยงามขึ้นนะคะ พี่เจี๊ยบก็จะใช้มัสคาร่าคิ้วตัวนี้ของเคสนะคะ เคส เค เอ ที อี เลือกสีน้ำตาลเข้ม วิธีเลือกให้เราเลือกอ่อนกว่าเฉดสีผม ระดับหนึ่งก็ดีนะคะ หรือจะเท่าเลยก็ได้ แล้วเราก็ใช้การปัดนะคะ อันนี้การเขียนคิ้วเสร็จไปแล้วนะคะ ถ้าเขียนธรรมดาแบบนี้ทุกคนไม่มีตัวนี้ก็ไม่เป็นไร ใช้มัสคาร่า ที่ปัดขนตาก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อป้ายป้ายทิ้งไปหน่อยอย่าให้มันปัดขนตาไปก่อนก็ได้แล้วที่เหลือติดๆแล้วก็มาปัดคิ้วนะคะพี่เจี๊ยบก็จะปัด เส้นคิ้วนะคะการปัดเราให้ย้อนขนคิ้วมาก่อนนะคะเป็นการย้อมขนคิ้วให้มันสม่ำเสมอ ปัดย้อนก่อนนะคะทุกคน
พี่เจ๊จะเป็นคนแบบว่ามี ผมออกน้ำตาลเข้มนะเสร็จแล้วเราก็ปัด พอย้อนขนคิ้วแล้วเราก็ปัด ตามขนคิ้วได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมมันจะดูเข้มขึ้นเลยนะคะทุกคนเนาะข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเราปัดย้อน ย้อนขนคิ้วก่อนมันจะได้สม่ำเสมอเท่ากันทุกเส้นนะคะพี่เจ๊ก็จะปัดย้อนขนคิ้วก่อนนะคะทุกคนเห็นกันไหมเนาะ ขั้นตอนนี้พี่เจี๊ยบอยากให้ทุกคนเบามือนิดนึงนะคะเพราะว่าเราปัดเฉพาะขน เราจะไม่ลงไปถึงตรงคิ้วนี่เนี่ยถ้าเกิดมันมีขนคิ้วหน่อยทุกคนนะคะมันจะตั้งค่ะ เนี่ยข้างนี้พี่เจี๊ยบมีแบบขนคิ้วเยอะกว่าข้างเมื่อกี้นะ เนี่ยค่ะขนคิ้วก็จะตั้ง เรียงเส้น นี่นะคะทุกคนก็เสร็จ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันเซ็ตตัวแห้งนะ เราอยากจะจัดเรียงคิ้วเราก็ใช้ปลายของดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาช่วย ปัดขึ้นไปอีกนะคะ นะคะจัดทรงรูปคิ้ว นะแต่เราสังเกตว่ามันยัง ยังไม่สวยเรียบร้อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการนะคะ เก็บ ใต้ท้องคิ้วนี่นะคะ เราอาจจะใช้คัสตันบัตก็ได้หรือถ้าใครไม่มีก็ซื้ออันนี้มันก็จะมีแปรงมาเนาะพี่เจี๊ยบใช้ช่องกลางนี้ เก็บคิ้วคิ้วนะคะเราเก็บงานค่ะนี่เป็นการเก็บงานแล้วนะคะทุกคน
นะคิ้วมันก็จะแบบ เนียบขึ้น เห็นไหมคิ้วมันก็จะเนียนเนียบขึ้นนะ
คะมันก็จะมีความกริบขึ้นแต่ถ้าใครบอกไม่มีคอนซีลเลอร์ตัวนี้ ไม่มีนะคะ ให้ใช้เป็นรองพื้นก็ได้รองพื้นที่เราใช้กับ ทาหน้าเนาะ ถ้าใครไม่มีจริงๆก็เข้าเซเว่นเนาะเซเว่นมีขายเดี๋ยวนี้เยอะแยะเลยหรือว่าจะซื้อเป็นรองพื้นแบบซองก็ได้นะคะ ใช้เหมือนกันค่ะก็คือแตะแล้วก็มา เอ่อเก็บท้องคิ้วให้เรียบร้อยอ่าต่อไปพี่เจี๊ยบจะเก็บท้องคิ้วด้านนี้เก็บคิ้วด้านนี้นะ
นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เนาะเนาะเนาะ เมื่อเก็บด้านด้านล่างแล้วเราก็เก็บด้านบนด้วย มันก็จะมีความกริบขึ้นนะ นี่ค่ะทุกคน อ่ะ เสร็จแล้ว ให้เราใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาเขียนเส้นใต้ท้องคิ้วอีกทีหนึ่งให้เพื่อเพิ่มความคมอีกทีนึงนะคะ มันจะได้คม นี่ทุกคน นี่ยักคิ้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะเขียนข้างนี้นะคะ ใต้ท้องคิ้วนะคะ เขียนอีกทีหนึ่งมันจะได้คมขึ้น นี่ได้ละเรียบร้อย การเขียนคิ้วของพี่เจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เป็นการเขียนคิ้วง่ายๆมากนะคะ ทำตามที่พี่เจี๊ยบบอกตามหลักการนี้เลยนะคะ ทุกคนจะได้คิ้วกริบอย่างนี้นะคะ วัดค่ะ หัวคิ้ว แล้วก็มาเช็คกันนะคะ จุดโก่งของคิ้ว ก็คือขอบตาดำเนี่ยค่ะ ขึ้นไปนะคะ เฉียงไปได้นิดหน่อย แล้วก็หางคิ้ว นี่ อ่ะแล้วเรามาเช็คดูว่าหัวคิ้วกับหางคิ้วของพี่เจี๊ยบเป็นยังไง หางคิ้ว เห็นไหมหางคิ้วมันจะสูงกว่าหัวคิ้ว หัวคิ้ว หางคิ้วนะคะ หางอันนี้ก็เราก็จะเอาขึ้นหน่อยก็ได้นะคะ เนาะ เพราะว่าคนเราเวลาแบบอายุเยอะตรงนี้มันจะตกเนาะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เราก็อาจจะต้องกันหางทิ้งไปเลยนะคะ ต้องต้องการที่มันสูงกว่าหัวคิ้วเยอะๆนะคะ เราก็ต้องเขียนลากสูงขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือจากท้องคิ้วมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ หางคิ้วจะสูงกว่าหน่อยนะคะ เห็นไหมหางคิ้วจะต้องสูงกว่าหัวคิ้วเสมอนะคะ ทุกคน สูงกว่านี้ได้อีกนะ พี่เจี๊ยบไม่ได้ชอบสูงมากจริงๆก็เขียนโก่งไปอีกได้นะคะ ถ้าใครเขียนโก่งก็จะเป็นแบบออกแนวสายฝอเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือเทคนิคการเขียนคิ้วเก็บคิ้วก็เรียบร้อยแล้ว
จะเจอปัญหากันว่าเขียนคิ้วแล้วทำไมอ่ะพี่เจี๊ยบคะระหว่างวันมันลบมันหายมันหายไปไหนคิ้ว เรามีวิธีไหมที่จะล็อกขนคิ้วยังไงให้มันอยู่พี่เจี๊ยบมีวิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ